อุ้ย คันๆแล้วสิเนี่ย
อือหือ
สะดุ้งสะดุ้ง เล็บโคนยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะหนูเนาะ แต่ว่าหนังบีบแล้วอะ
อืม
หนังหนังไอ้นี่โคนแล้วอะหนูดูดิ
แน่นเลยอะ
อืม หนังหนังจุกโคนเลยอะ นิดนึงนะหนูนะ หนังมันขึ้นโคนเลยอะ ของหนูมันแบบ
แน่นไปหมดเลย
อืม เล็บยังไม่เท่าไหร่นะหนู แต่หนังดูดิ
รู้สึกว่ามันแน่น
อืม ใส่หัวเหล็กด้วยหรือเปล่าเนาะ
ใช่
มันเลยทำให้แบบแข็งอยู่ข้างในไหมหนู
อย่างที่บอกเวลานี่เราเดินยืนจิกเท้าอ่ะ
อืม หนูตรงนี้ปวดไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แปลวอุ้ยเล็บงูงูงุ้มเลยอะ เล็บงุ้มโคนเลย ดูดิ
อืม
เห็นไหมในกล้อง ดูมันมันมันงุ้มโคนเลยเห็นไหม
อืม
อุ้ยแต่ก่อนเล็บไม่งุ้มนะ โคนเล็บไม่ได้งุ้มอย่างนี้นะหนู ใส่รองเท้าอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เขาคือต้องต้องต้องให้ใส่เลยใช่ไหม
ใช่
ดูดิความมันงุ้มลงอ่ะ
อืม
อุ้ย นิดนึงนะ เล็บงุ้มโคนเลย โอ้ ปกติแล้วหนูไม่เคยปวดยันโคนขนาดเนี้ย เปิ้ลมาอยู่นี่จะกี่เดือนแล้วเนี่ย
เจ็ดแปดเดือนแล้วพี่น่าหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วพี่
เจ็บหนัง หนัง อืม โอ้ยดูความม้วนของเขาอ่ะ ดูดิหนัง
อืม
มองมองมองผ่านกล้องยิ่งแบบเยอะเลย
ใช่
ดูดิ โอ้โห
อืม หนังมันใหญ่เลยนะ
อืม งงมากเลยอ่ะ เบาเลยนะ
เบาเลย
โอ้โห ปกติแล้วมันไม่ได้ยันโคนอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยมันกดลงลงตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
เออ my god ปกติหนูขบอยู่แค่ตรงตรงช่วงหน้าหน้า รองเท้าเป็นเหตุจริงๆนะเนี่ยเนาะ ทรงเล็บหนูเปลี่ยนด้วยนะ หนูรู้ไหมว่าทรงเล็บหนูเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
ทรงเล็บหนูเล็กลงเยอะ
อืม
ความที่เล็บมันมันงุ้มลงไงหนู เล็บมันม้วนลงอ่ะ
อืม
ทรงเล็บหนูก็เปลี่ยนด้วย เนี่ยดูดิหนัง อื้อหือ คัน
อืม
อย่างเงี้ยคัน
ใช่
<laughs> แชมป์ เดี๋ยวไอ้มุดมุดขาคัน บอกคัน มุดมุดขา ทรงเล็บเปลี่ยนด้วยนะหนูเนี่ย
อืม
เบาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้แข็งไหม
ไม่แล้วพี่
ไม่แล้วใช่ไหมโอเค